นิดเดียวมันไม่เจ็บ มา มันไม่เจ็บ เฉยๆสิ มันยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งเจ็บมา มันไม่เจ็บเจ็บที่ไหนเรายังไม่ทันยังไม่ทันจะทำอะไรเลย มันไม่เจ็บอยู่เฉยๆสิจ้าอยู่เฉยๆสินั่น ถ้าดิ้นมันก็เจ็บสิจ้า ไอ้ที่งับไปเนี่ยมันแหลมๆทิ่มตา หวีแป๊บเดียวอีกท่อนหัวเป็นไรเนี่ยเป็นทำไมหวงหัวจัง นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวนั่นเห็นไหมเจ็บไหมล่ะ มีแต่ขน <coughs> นิดเดียว แน่ นิดเดียว นี่นี่มาดามมันเป็นอย่างนี้นี่นี่เห็นไหมไหมเออมันเป็นอย่างนี้ นิดนึง <coughs> ก็ท่อนหัวนิดเดียวเองมันเป็นอะไรนิดเดียว อายเขาไม่หนุนหนุน นิดเดียวหัวนิดเดียว <coughs> เหนื่อยแล้วนะ นิดเดียว หัว <coughs> นิดเดียว ท่อนหัวนิดเดียวเป็นอะไรทำไมหวงฮะ นิดเดียวเอง Yeah แป๊บเดียวไม่นี่มันมันไม่เจ็บมันไม่เจ็บลูกมันไม่เจ็บมันไม่เจ็บทันดิ้นกันมันก็เจ็บไง ก็นิดเดียวยังไม่ทันจะทำอะไรเลย นิด ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยนี่อยู่นี่นี่มืออันนี้มือ นิดเดียว โอ้ยอีกท่อนอีกนิดเดียว <coughs> จะ อีกนิดเดียวท่อนหัวเนี่ยนิดเดียวเอง เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเจ็บไหมเนี่ยฮะเจ็บไหมเนี่ยฮะ มันไม่เจ็บ อีกนิดนึง นิดเดียวลูกนิดเดียว นิดเดียวนั่นงับไปเนี่ยนะฮะมันก็เจ็บไงมันแงบแงบแงบนะเอาเอาเอางับมืออีกนิดเดียว พูดนั่นมันนี่มันนี่ขนเข้าคอแล้วเนี่ย ยังไม่ เป็นไรโวยวาย นิดเดียว มานี่ นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวท่อนข้างล่างนิดเดียวเนี่ยเนี่ยเป็นไรหัวเนี่ยฮะ นิดเดียว หัวนิดเดียว อีกนิดเดียว หัวเนี่ย อีกนิดเดียวเนี่ยเอาเวเอาขอขอใบหูหน่อยเอาใบหูก็ได้อะใบหูก็ได้อะอ่ะนิดเดียว ขอนิดเดียว มันนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวมาดาม นิดเดียวมันไม่เยอะไม่ทันทำอะไรเลย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเอา อีกนิดเดียว นิดเดียว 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 อีกนิดเดียว ยังไม่ทันจะทำอะไรเลย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเอง คราวนี้เนี่ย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 ไม่นิดแล้วนะ ไม่นิดแล้วนะ นิดเดียว อีกนิดนึง อีกนิดเดียว แค่หัวนิดเดียว อีกนิดเดียว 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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยหูมันเป็นสังกะตังเนี่ยฮะ อีกนิดเดียวไม่ได้ไง ไม่แต่ปัดปัดโป๊กด้วยหวี อีกนิดเดียว นิดเดียวลูก อะชิงชิงอะช่างช่าง อะปั๊มพัมพัมอะพัมพัมพัมอะโชโชโฮโฮนิดเดียว อาไฮ อะทันทันทันแทนอะชิงเทียนมีมี เทียนมีมีติงชานาติงชานาติงชาชาทาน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 าทาทา อะโฮทิทิงชานาโอ้โห ทิงชานา วาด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 เดี๋ยวไม่ทันจะทำอะไรเลยติงชานาติงชานานั่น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 เดี๋ยวไม่ทันอะไรเลยเป็นไรเนี่ยฮะเป็นไรเนี่ยเป็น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 ปูโมโม่เนี่ย ติงชานา ติงชานา ทิงชานา ติงชานา อาติงชานา ติงชานา ติงชานา อาติงชานา ติงชานา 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 อาติงชานา ติงชานา ทินชานาใบหู ใบหูโน หวี หูนอ ติงชนะ ติงชนะหัวแล้วนออะติงชนะ หัวแล้วนอ หัวแล้วนอ ติงชนะ ติงชนะ อะด้านอีกอีกด้านหนึ่งนอ อีกด้านหนึ่งนอ ติงชนะ โอ้ติงชนะ ติงชนะ ติงชนะ อะติงชนะ อะติงชนะ โอ้ยโอ้โห ติงชนะ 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 ตินชนะ ตินชนะ ค่อยๆแย่ นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง ข้างหลังหน่อยลูก หันหลังนิดหน่อยเดียวหวีหูนิดหน่อย หวีหูนิดหน่อย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เออ หัวแล้วลูก หัวแล้วแหละ อีกนิดเดียวลูก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ติงชนะ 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 เอาติงชนะ อู้ กูดเกิล เก่งมาก เก่งมาก โอ้โห เก่งมาก อุ้ยตายแล้ว มาดามเก่งที่สุดเลย นั่นแหละ อือหือ มาดาม ตินชนะ เห็นไหม มันไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้น เอ้ย ไปโดนมาจากนะ นั่น ยังไม่ทันอะไรเลยเจ็บเหรออะเจ็บนิดเดียวอะเจ็บนิดเดียวอะจริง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 โอ้โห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 มาเลยอะติงชนะ ติงชนะ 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 อือหือ อือหือเฮ้ยโอ้ยใครมาวะ ใครมาวะ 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 อือหือ โอ้โห